กรนะคะพิธีกรจะมีดร.สมพลผิวกำเนิดนะคะและดิฉันพร้อมด้วยอาจารย์อีกสองท่านนะคะจากโรงเรียนชนกัญญานุกูลนะคะเราจะรับปฏิบัติหน้าที่พิธีกรเราจะประกาศว่าขณะนี้ท่านนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเดินทางมาถึงบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่รำขออนุญาตเรียกนางรำได้ไหมจ๊ะ นะเพราะนางรำเนี่ยเป็นชื่อของผู้ที่มีเกียรติ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะเขาเรียกนางรำนะคะ คืนนี้ทุกท่านฝันดีแน่เลยนุชยังอยากรำเลยรำไม่ได้เพราะมือแข็ง รำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องรอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้อาจารย์หมอโจขามีอะไรที่จะประชาสัมพันธ์ไหมคะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ อาจารย์หมอโจเรียนเชิญประชาสัมพันธ์ได้สักแป๊บหนึ่งค่ะที่นุชมองอยู่ท่านผู้ว่ายังไม่มานะคะ กำลังเดินทางมา
ขอบคุณ คุณนุชนะครับพี่นุชขออนุญาตได้พื้นที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นวาระที่ดี ที่พวกเรานั้นได้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสาม ขออนุญาตอาจารย์โจนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตอาจารย์โจสอบแป๊บหนึ่งครับ อาจารย์ดนตรีไทยลองบรรเลงเพลงมหาฤกษ์สิครับได้ยินไหมครับ
ไปไม่ถึงตรงนั้น อันนี้ซ้อมนะอันนี้ซ้อม
โอเคครับโอเคอาจารย์ทดสอบเพลงสรรเสริญพระบารมี
ซ้อมนะคะซ้อม
อาจารย์เครื่องเสียงดูไมค์ให้หน่อยได้ไหมครับ คืออยากให้เล่นดนตรีไทยนะเพราะว่า ขออนุญาตทดสอบนะครับทุกท่านครับ เอามาเลยโอเค ทุกท่านครับขออนุญาตซักซ้อมอย่างนี้นะเดี๋ยวผู้ว่ามาตอนนี้ขอความกรุณาทุกท่านหันหน้า ขวาซ้ายเข้าที่พรมเลยครับ ขวาซ้ายเข้าที่พรมนะครับผู้ว่ามาถึงปุ๊บ ผู้ว่ามาถึง
ขณะนี้ท่านนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธีเดินทางมาถึงที่นี่แล้วค่ะดนตรีบรรเลงเพลง
ในขณะนี้นะครับท่าน นฤทธิ์ นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธี ได้เดินทางมาถึงยังมณฑลพิธีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะเข้าประจำจุดตามหมายเลขที่กำหนดนะครับด้านหน้าขอได้เชิญเลยครับ เรียนเชิญท่านที่ได้รับการเรียนเชิญไว้ในเบื้องต้นนะครับเข้าประจำจุดตามหมายเลขที่กำหนดครับ ทุกท่านครับเมื่อได้ยินคำว่าทั้งหมดตรงนั่นหมายถึงการถวายความเคารพนะครับสุภาพบุรุษโค้งคำนับสุภาพสตรีถอนสายบัวนะครับ
ไหนตูน อ๋อคนนี้เหรอผู้ว่า ตูนอยู่ไหนอะตูนอ๋อนู่นเดินอยู่นู่น
ขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับเข้าประจำจุดตามหมายเลขที่กำหนดนะครับ
ตูนบอกจะใส่ชุดไทยไม่เห็นตูน
เรียนเชิญท่านที่อยู่ในศาลาภักดีแผ่นดินทุกท่านนะครับเข้าประจำจุดตามหมายเลขที่กำหนดนะครับ
โอ้เขาลงในนี้ที่นี่ชลบุรี
เรียนท่านนฤทธิ์ นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธีผมดร.สมพลเข็มกำเนิดผู้อำนวยการศูนย์กิจกรรมผู้นำเยาวชนบ้านเพชรบูรพาศูนย์ประสานงานกลางแห่งชาติจังหวัดชลบุรี
บูรพา
ขออนุญาตรับหน้าที่พิธีกรในช่วงของพิธีการและขอเรียนถึงกำหนดการต่างๆเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงและเรียบร้อยในการจัดงานในการบวงสรวงและรำบวงสรวงเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต